สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้กับผม KaitoTH นี้เราก็จะมาเล่นในตัวเกมของ Bloodmoney กันเอง ซึ่งคลิปนี้จะมีคำหยาบคายสักนิดหนึ่งนะ ก็เนื้อหาเกมอาจจะดูรุนแรงไปนิดนึง เพราะฉะนั้นหาก ใครที่นั่นแหละ <laughs> อายุต่ำกว่า18ก็ควรใช้พิจารณาในการรับชมงั้นวันนี้ก็ไปเริ่มกันเลย ว้าว โอเคเพลง อาการของคนป่วยก็แค่รุนแรงอ่ะ ฉันเกรงว่าทางเดียวที่จะรักษาได้คือ มันจะมีราคาค่อนข้างใช้จ่ายสูงรวมกันทั้งหมด 25,000 ดอลลาร์โอ้ แล้วเราเป็นอะไรอ่ะ หัวใจของคุณเหมือนตกวูบนี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้ยินเลยอ่ะคุณจะหาเงินจำนวนมหาศาลยังไงในเวลาสั้นน่ะ นั่นสิ อันนี้อะไร คลิก $1 คลิกหนึ่งครั้งเพื่อ$1เหรอ เพื่อพยายามเคลียร์หัว คุณตัดสินใจที่จะออกรถ แต่ในระหว่างทางคุณกลับเห็นบางสิ่งบางอย่างที่สะดุดตา ทุกๆ$1มันก็จริงแหละ คุณเห็น บูธตรงข้าม ใช่ไหม ใช่ คุณเห็นแผงเล็กๆที่ตั้งอยู่ข้างถนน มีชายคนหนึ่งที่ดูท่าทางเป็น friendly มาก ด้วยความสนใจ คุณจึงจอดรถเดินไปตรงนั้นไปที่แผงนั้นทันที โอเค โอเค
Hey there!
โอ้
My name is Harvey Harvington, and welcome to my
โอเค
booth! <laughs> Each time you click me, I'll give you $1. Sounds like a sweet deal, doesn't it?
ฮาวิเหรอ โอเค ให้ง่าย ฉันชื่อฮาวิฮาวิงตัน ยินดีที่ได้เข้าสู่บูธของฉัน ทุกครั้งที่นายคลิกฉันจะให้เงินนาย$1ว้าว ค่อนข้างแจ่ม เป็นไงล่ะ ค่อนข้างสนใจเลยใช่ไหม
Here's a little tip before we start. I always say clicks are like tiny magic spells.
สนใจแล้ว ล่ะ
The more you believe in them, the more they'll do for you.
ขอแนะนำ ก่อน <laughs> ขอ แนะนำนิดหนึ่ง ก่อนเริ่มนะ ฉันมักจะบอกว่า คลิกเนี่ยมันเป็นเหมือนเวทมนต์เล็กๆ ยิ่งนายเชื่อมันมากเท่าไหร่ นายก็จะสามารถทำได้มันมากขึ้นมากเท่านั้น
Just keep clicking and see what happens.
โอเค ฉันเชื่อนายนะ ทีนี้ เรามาลองคลิกดูไหมล่ะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ นี่ไง$1 $10 20ไปเลย
You've got the power in your fingertips.
$50
<laughs>
โอ้ พลังของนายก็แค่สุดยอดเลยอะนี่ <laughs> ขอบคุณที่ชม คลิกต่อไปย่า
Come on, you can do it!
เอาหน่อยพวกจะรู้ว่านายทำได้
Oh, hey, look! You see the shop button up there?
โอ้ ดูปุ่มร้านค้าตรงนั้นสิ
When it starts glowing yellow, that means there's a cool new item to buy.
เห็นหรือ เปล่ามันเริ่มเรืองแสง เป็นสีเหลืองแสดงว่านายสามารถซื้อไอ เทมใหม่ๆได้นะเราไปเช็คหน่อยไหมล่ะพวก
Go check it out, buddy.
ได้ ไอเทมแรกขนนก โอเค นี่ไงที่ โอ้ได้กัน2 บาท คลิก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 เยอะ
<laughs>
โอเค 100
That tickles!
ฮ่า มันจะตีแล้วพวก จะรู้ อะไรฉันก็จะคลิกในต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเงินที่กำหนด
Wow, you're really getting the hang of this.
นายเดี๋ยวว่าจะเริ่มจับทางถูกแล้วสินะ ใช่จะเริ่มจับทางถูกแล้วฮาวิ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยา สแปมเนล
<laughs> That tickles!
โอเคคำพูดเดิมมันจะกระจี้ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ1 2 3 4 5
Oh, you're making my day with these clicks.
นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้ คิดไปเรื่อยๆรู้ เสียนะ
Every click is a step closer to greatness.
ทุกๆการคิดของนายนี่มันก็กั้ง โอเค ต่อ เมื่อกี้ถึงไหนเงิน500เนาะ ซื้อเข็ม เย่ บายคลิก
Oh, hey, you got a needle. <laughs> Let's see how this goes. <laughs>
โอ้เดี๋ยวพวกนี่นายเอาเข็มมาเลย ไม่เป็นไรฉันว่านายเริ่มต่อไปได้เลยขอโทษนะวิ เจ้าเข็มมึงจิ้ม กูต้องการเงิน
Ouch, okay,
โอเคโอเค
It's not exactly tickling anymore, but you're still going strong.
มันค่อนข้าง <laughs> เจ็บเลยนะ แต่ไม่เป็นไรนายทำต่อไปได้เลย ใช่ไหม นายก็รู้ว่าฉันอยู่ที่นี่
Wow, you're really pushing through my pain barrier here.
โอเค
<laughs>
โอเค ฉันชื่นชมในความทุ่มเทของนายนะเอางั้นก็ได้โอ้ย อะไรฮาวิฉันจะเอาเข็มแทงนายไปเรื่อยๆจิ้ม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  ไปเรื่อยๆเลย
I admire your dedication. Sure, let's go with that. Oh,
โอเคอันนี้ฉันชื่นชม ไม่อะไรฮาวิฉันจะชิมนายไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะครบ ตั้งที่กำหนด โอ้ย
I just remember, I'm in here too,
จำไว้ ด้วยนะฉันอยู่ที่นี่เหมือน กันนะ
but keep clicking.
แต่ คลิกต่อไปเหอะนายทำได้ดีแล้ว
You're doing great.
โอเค จะคลิกนายต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจะครบ1,000แล้ว
Ow, this isn't really fun anymore!
อ้อโอเค แบบนี้ไม่สนุกอีกต่อ ไป นะแต่
Hey, you're over $1,000 now.
นายก็ได้ เงินถึง 1,000แล้ว
That's something to be proud of.
นี่ มันน่าภูมิใจนะ โอเคฉันจะไม่ภูมิใจฉันต้องการ25,000ฮาวีขอโทษ <laughs> ฉันต้องการคลิกนายต่อไปเรื่อย
I'm just saying,
ๆโอเคฉันแค่ บอกว่า
maybe we should take a break and try something else.
บางทีเราน่าจะพักหน่อยนะ แค่เราทำอะไรอย่างอื่นแบบไม่รู้สึก
Like, I don't know, a pillow fight or something less pointy.
แบบ ตีหมอนไม่ก็ อะไรที่มันไม่ใช่ของแหลมคมแบบนี้ ได้ไหมไม่ได้ฉันต้องการตังค์25,000นับแต่แผล5วิเริ่มเกิดแล้ว ฉันจะจิ้มไปเรื่อยๆด้วยเข็มนี่ ทรมาน ค่อยๆโอเคตังค์ถึง 1,500
I guess you're the player, so you call the shots. Keep going if you think you can handle it.
โอเค ก็นายเป็น player จะตัดสินใจยังไงก็ได้สู้ต่อไปถ้านายคิดว่ายังไหวได้เลย item ต่อไปคืออะไร item ต่อไปคือค้อน ไปเลย
That's, oh!
อ้าว
You bought a hammer?
นั่นคือค้อนเหรอนายจะเอาอะไรทำอะไรแน่ <laughs> ทำอะไรกันแน่ให้ เดา
Look, I know we've had our fun with the needle, but
อื
let's not go crazy here, okay?
ม เออนายก็รู้นะว่าไอ้นี่มันดูไม่สนุกเลยเออ มันดูบ้ามากยิ่งกว่าเข็มอีก
You don't
<laughs> ไม่เป็นไรไม่ เป็นไร
I mean, you wouldn't, right?
นายคงไม่ทำอย่างที่ฉันคิดใช่ไหม
Ah! Oh God!
โอ๊ย
That's not what I meant!
พระเจ้า นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึง นะ
You're not actually gonna keep using that, are you?
อื
Tell me you're not gonna use that!
ม โอเคมาดูหน่อยแปลว่าอะไรวะ อ่า ยูยูรีอันนี้อันนี้ โอเค นั่นแหละ
You're just testing it out.
ใช่แค่ลองของขอโทษนะฮาวิ
That's...
ผมต้องการตังค์
Ah! Stop! This isn't funny anymore!
โอเคหยุด มันไม่มีความตลกอีกต่อไปแล้ว โอเค นายจะมีแผลเรื่อยๆไปอีก
Ah, that's enough! You're scaring me, okay?
โอเคพอได้แล้วนายทำให้ฉันกลัวนะโอเคไหม ไม่โอเคเพื่อน เราจะคลิกนายต่อไปเรื่อยๆเย่
Please, I'm begging you stop.
ขอร้อง
This isn't a game anymore!
ฉัน อ้อนวอนเลยหยุดเถอะนี่ไม่ใช่เกมอีกต่อไปแล้ว ขอโทษนะวี่ เราเป็น player นายหยุดเราไม่ได้หรอก ฉันต้องการตังค์3,000ฉันจะซื้อ item ใหม่ ไปเรื่อยๆ 2,000
Each hit, each one feels so real.
โอเค มันก็ข้าง
What's happening to me?
เหมือนจริงเลยแหละ มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ เพิ่งเห็นอันเนี้ยครับฟาฮารีฮาวีฟันหักเนี่ยว่ะ เย่หวัดดีทัน จะครบ 3,000 แล้ว เย่
God!
โอเคพระเจ้า
Can we please go back to the feather?
แล้วกลับมาใช้ขนนกหรือ เข็มก็ยังดีนะ
Heck, even the needle!
ไม่เป็นไร ไอเทมต่อไปคืออะไร ไอเทมต่อไปคือกรรไกร เย่กรรไกรซื้อ 3,000 บาท
What did you just purchase?
เดี๋ยว นายซื้ออะไรอะกรรไกรเหรอ
Scissors? Oh no, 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 no!
โอ้ ไม่ไม่เป็นไรฮาวิ
Please, please tell me you're not going to use those on me.
ได้โปรด
That's a big no-no, buddy!
สิ่งที่ฮาวีบอกว่า ได้โปรดบอกฉันทีว่านายจะไม่ใช้กับฉันใช่ไหม ไอ้ย่าแทงตา <laughs> เรียบร้อย ไปแล้วลูกตา
What the hell? My eye! Oh God, my eye!
โอ้ my eyes เอาแล้วเนื้อหาเริ่มรุนแรงแล้วทุกคน สิ่งที่ฮาวีพูดนั่นคือนายทำอะไรของนายว่าตาฉันโอ้พระเจ้า แก
You're a monster!
มันปีศาจ
What the hell is wrong with you?
ใช่แกมันปีศาจแล้วก็ เฮลลอง อะไรที่ปกติกับนายกันแน่ กูหิวเงินนะพี่
How could you? How could you be so cool? You've just figured me!
โอเค สิ่งที่ฮาวีพูดก็ นายทำได้ไงทำไมนายถึงโหดร้ายขนาดนี้ ขอโทษ เราต้องทำ
I trusted you!
เพื่อตาม 25,000จะไป รักษา
I know this is just a game to you, but it's just...
ฉันไว้ใจนายฉันรู้สลับ ว่านายอาจจะเป็นแค่เกมแต่นี่มันคือชีวิตของฉัน
This is my life!
ไม่กลัวคลิกต่อไปคลิกต่อไป
No, you're really gonna keep doing this, aren't you?
โอเค เจ้าไปไอเทมต่อไปคืออะไร ไอเทมต่อไป ไหยะไม้ขีดไฟ อ๋อเมื่อกี้ลืมเลย ไม่เป็นไรต่อไป จนกว่าจะซื้อต่อวัน คลิกคลิกโอเค
Look, this isn't harmless clicking anymore.
ฟังนะ เนี่ยไม่ใช่การคลิกเล่นๆอีก ต่อไปแล้วอ่ะนายกำลังทำร้ายฉันจริงๆ
Seriously hurting me.
ขอไม่เป็นไรฮาวิขอโทษ ผมต้องการตังค์ คลิกไปเรื่อยๆคลิกไปเรื่อยๆ คลิปนี้ติดเหลืองไหมน่าจะติด <laughs> 4,000แล้ว
God damn it, do you think I'm just some toy for you to play with?
ว่าชิป นายคิดว่าฉันเป็นแค่ของเล่นหรือไงวะ ใช่ คลิกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จะถึงแล้ว5,000แล้ว
I
ฉันจะมีชีวิตในนอกบูธนะพวกโอเค
have a life outside this booth!
คลิกไปเรื่อยๆ6,000 <laughs> เย่ซื้อเทมใหม่ ไม้ขีดไฟ กูจะจุดดากมึงฮาวี่
Match.
นั่นมัน อะไรนายคิดจะเผาฉันหรือไงวะ
What, are you gonna set me on fire? That's it, I've had
กูจะเผามึงนี่แหละ
Look, I'm sorry if I've been a bit
ฟังนะฉันขอโทษ
over dramatic, but this is where I draw the line!
พวก แล้วก็
No more!
โอเค
You win, okay? You're the best clicker ever, now please,
โอเคนายชนะนายคือคนที่คลิกที่เก่งที่สุดใน
I'm begging you.
โลก ตอนนี้ขอร้องละฉันอ้อนวอนนายเลย
Just stop before things get really bad.
ได้โปรด ด้วยการกระทำแย่ๆแบบนั้นได้ไหม ไม่
What have you done? Oh God, it burns!
โอเค
Ah, my clothes, they're on fire!
นายทำอะไรลงไปอ่ะพระเจ้า มันไหม้เสื้อผ้าฉันปลดมาแล้ว ฉันติดไฟ
Help me! Get it off! Get it off me!
ช่วยด้วยเอาฉันออกไป เอาฉันออกไปโอเค ทำไม
Just what have I done to you?
นายถึงทำอย่างนี้วะ ใช่ไหม ขอโทษนะฮาวิ อาจจะแปลถูกแปลผิดก็ขออภัย คลิกต่อไป
Please, no more.
ได้โปรดพวก
I'll give you anything, just don't do this!
มันมากเกินไปแล้ว ใช่ไหม อย่าทำอะไรกับฉันมากไปกว่านี้เลยขอโทษ
I've got friends, family, a pet gerbil. Think of all the people who care about me beyond this!
โอ้เพื่อน จะมีนักครอบครัว และยังมีผู้คนที่ยัง ต้องคอยดูแลอยู่นะ ไม่เป็นไร ฮาวิ
I could give you a bonus.
ฉันจะให้โบนัสนาย
Yeah.
เลย
If you stop now, I'll double your money.
เงินของนายจะเพิ่มเป็น2 เท่าโอเคไหม
Actually, I'll give you all the money in the booth.
เพียงแค่
Have
ฉันจะให้ทุกอย่างเลยเพียงแค่นาย
mercy.
mercy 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 ให้ความปราณีฉันน่ะโอเค ไม่ ฉันต้องการมากกว่านี้แค่นั้นยังไม่พอ
No, don't you want this money?
ไม่เห รอ
What do you want from me?
นายไม่ต้องการ เงิน แล้ว
Tell me and I'll do it!
นายต้องการ อะไรจากฉันล่ะบอกฉันทีว่าสิ่งที่นายทำมันคืออะไร นี่สิ่งที่ทำ ขอโทษนะ
Please just stop. I have a wife, a son.
ขอร้องละ
They need me.
ฉันมีภรรยามีลูกชายพวกเขาต้องการฉันไม่เป็นไรคลิกไปเรื่อยๆเรื่อยๆขอโทษนะฮาวิ
Why won't you stop?
ทำไมนายยังไม่หยุดหยุดเถอะ
Stop it! For the love of everything holy!
เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มาขอโทษฮาวิ จะแทงนายไปเรื่อย
I'm sorry!
ๆฉันขอโทษโอเคไหม
Okay? Whatever I did, I'm sorry!
โอเค ไม่ว่านายจะโกรธอะไรฉันขอโทษ ไม่ ฉันจะคลิกนายต่อไป นายไม่ได้ทำฉันโกรธเลย คลิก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 ไปเรื่อยๆ
My life is worth more than this game! Please have mercy on me!
โอเคชีวิตของฉันมันมีค่ามากกว่าเกมนี้นะขอร้องละเมตตาฉันเถอะ ได้ เพียงแค่เราซื้ออาวุธใหม่แค่นั้นเอง อาวุธต่อไปคือมีด <laughs> ไปเลย
A knife? God damn it!
มีดเหรอ โอ้พระเจ้านี่ นายจะฆ่าฉันหรือ
You're gonna kill me over this, aren't you?
ไงอ่ะ นายจะฆ่าฉันเพราะเรื่องแค่นั้นจริงๆใช่ไหม
Oh my god, oh my god, oh my god, I don't deserve any of this!
โอ้พระเจ้าโอ้ พระเจ้าโอ้พระเจ้าพระเจ้า มันก็จะเป็นประมาณว่าฉันไม่สมควรได้รับแบบนี้เลย
Look at me, I'm begging you!
มองหน้าฉัน สิฉันขอร้องละอย่าทำ แบบนี้เลย
Don't do this!
ขอโทษฮาวิ
Ah, fuck! You sadistic bastard!
แม่งเอ้ย ไอสัตว์ละเลวไอโรคจิต
Fine then. Have your sick fucking way with me!
โอ้
I don't care anymore!
คลิปนี้ติดเหลืองไหมเนี่ยติดก็ได้งั้นเอาไป ทำตามความวิปริตของนายให้พอฉันไม่สนใจ โอ้เพลงเริ่มเปลี่ยน
No more.
มากเกินไปแล้ว
Please,
ได้โปรด
I can't take it.
ฉัน ไม่สามารถรับมันได้มากกว่านี้แล้ว
Just kill me already.
คิดจะฆ่าฉัน
I can't bear it.
ให้มันจบๆไปเถอะ ฉันทนไม่ไหวแล้ว ขอโทษ เอาเมื่อกี้ หาวีร้องไห้
Fuck. Fuck you!
ได้เร็วไอสัตว์แล้วเร็ว ชิบหายแล้ว ขอโทษฮาวี
You know, I think I figured exactly why you're doing this.
แกรู้ไหม สิ่งที่แกคิดเนี่ย ใช่ไหมแบบนะเดี๋ยวนะแกสิ่งที่ฉันคิดออกมา ว่าทำไมนายถึงมาลง ที่ฉันแบบนี้
You realize that the more pain you inflict on me, the more money you get.
โอ้โห ก็เพราะนายรู้ว่าการทำให้ฉันเจ็บปวดมากเท่าไหร่นายก็จะได้เงินมากขึ้นเท่านั้นนะ
Serves me right for trying to do some good in the world, huh?
โอ้โห
Guess I'm just some generous benefactor who gets torn apart by his own hustle.
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าฉันแล้วล่ะ ก็พยายามทำความดีในโลกนี้สุดท้ายฉันก็เป็นแค่คนทำบุญที่ถูก ฉีกเป็นชิ้นๆด้วยมือของตัวเอง
Guess no good deed really does go unpunished.
โอ้ ฮาวิ อืม คนจริงสินะ ที่บอกว่าความดีไม่มีให้ใครเห็น โอ้โห
But let me tell you something,
แต่ฟังฉันให้ดีนะไอ้ลูกหมา
twisted son of a bitch.
ไอ้พวกใจบิดเบี้ยว โอ้โหแม่งใช้เขาว่า ไม่เดี๋ยวมันติด
You were never saving up for that operation of yours.
เหลือง แต่ ติดเหลืองแน่นอนอ่ะ
You've been saving up for a ticket to hell.
โอ้โห พวกคำมาพร้อมเลยนายไม่เคยเก็บเงินไว้เพื่อการผ่าตัดของตัวเองหรอก นายเก็บไว้เพื่อซื้อของไปที่นรกต่างหาก ว่า
Do you feel good about yourself now?
เริ่มโกรธแล้ว
Does this blood money warm your cold, black heart?
เออ Don't you feel good about yourself หรอ รู้สึกดีไหมล่ะ เงินพวกเปื้อนเลือดนั่นน่ะ สิ่งที่จะทำหัวใจสีดำมืดมนของนายอุ่นขึ้นไหม ถูกหรือเปล่าไม่รู้
Look at what you've become.
<laughs> บทพูดใหม่อะไรอ่ะ
A monster. And for what?
ดูซิว่านายกลายเป็นอะไรไปแล้ว ปีศาจและเพื่ออะไร
You think my life is worthless
อื ม
just because I'm blind
แกคิดว่าชีวิต
pastel colored?
แกคิดว่าชีวิต มัน แกคิดว่าชีวิตของฉันเนี่ยไร้ค่าเป็นแพ้ <laughs> เป็นแค่เพียงเส้นกับนายแต่คิดผิดแล้ว อืมฮึ
You're the one who's nothing. You're the one who's wasted.
อะไรอ่ะ เอ่อ นายคิดว่า ใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะ บทพูดนี้ คงไม่มีค่าคือนายต่างหาก โอเค
Just a sad, lonely soul taking out your anger on someone who can't fight back.
นายมันก็แค่โรคจิตอันแสนโดดเดี่ยวที่ระบายความโหดเหี้ยมกับคนที่ต่อสู้กลับไม่ได้ เออครับ ล็อก เอ อเอ้ย อืมคลิกไปเรื่อย
I bet you'd be too scared to do this for real, wouldn't you? To someone who could fight back.
ๆฉันพนันเลยว่านายคงขี้ขลาดเกินกว่าที่จะทำแบบนี้ได้ใช่ไหมกับคนที่สู้กลับได้ ฮะ
Too much of a pussy to go out there and torture someone for real.
ขี้ขลาด เกินไปที่จะออก ไปทรมานใครจริงๆใช่ไหม
<laughs>
อ่า
Yeah, I thought so.
ใช่ละฉันก็คิดเช่นงั้นนะ
Because you know if you did, you'd have hell to pay when you come face to face with whatever saw fit
อื ม เพราะนายรู้ดีว่าต้องเผชิญหน้าสิ่ง ที่
to let you exist in this world.
เอ่ อ สิ่งที่อนุญาตในนายต้องการชดใช้มันแสนสาหัส อ่า
I bet you're so comfortable sitting in that chair of yours, clicking away on that little mouse.
ฉันพนันเลยว่า นายนั่งสบายอยู่บนเก้าอี้นั้นกดคลิกเมาส์ตัวเล็กๆของนายไปเรื่อยๆเออกูนอนอยู่ครับ
Knowing full well
อื
you aren't gonna face any repercussions for what you're doing to me.
ม
<laughs>
ทั้งที่รู้เต็มบอกว่า ทั้งรู้อยู่แล้วว่า มันไม่มีผลลัพธ์ที่เลวร้ายอะไรเกิดขึ้น เกิดขึ้นกับฉัน ถูกไหม <laughs> นายมันน่าสมเพชเอาเถอะ ก็กดต่อไปสิ
Just keep clicking.
นายไม่มีอะไร ดีไปกว่าทำอะไร
Got nothing better to do.
อยู่แล้วถูกไหมล่ะ อ้าวเดี๋ยวอยู่ดีเพลงก็ดับ What ต่อไปเพลงดับ คลิกต่อไป 10,000 โอ้
Psych.
อะไรอะ ล้อเล่นนะ
You think you're really in control.
นายคิด ว่านายควบคุมได้มันจริงๆงั้นเห
You think you can just keep poking
รอ
and prodding me like that, and I'm just going to take it.
คิดว่าฉันจะจิ้ม ฉันจะจิ้มจะเขี่ยฉันจะยังไงก็ได้ แล้วฉันขอยอมรับ งั้นสินะ
You've gone too far, buddy.
โอเค
It's my turn now.
อันนี้ก็จะเป็น นายมาไกลเกินไปแล้วพวกตอนนี้ถึง turn ของฉันแล้ว โอเค
Let's see how much you like it when the tables are turned.
โอเค มันก็จะเป็น ให้ฉันดูซิว่านายสามารถทำได้มากแค่ไหน นั่นแหละ
Act like your fucking life depends on it, bitch.
อ๋อเมื่อกี้มาลองดูซิว่านายรู้สึกยังไงกับสถานการณ์ถ้ามาสวนกลับได้โอเค อันนี้ก็จะเป็น กดให้แรงเหมือนชีวิตสวะสวะของนายขึ้นอยู่กับมันแล้ว พวก เอ้ยสู้ สู้ ไม่ยอมไม่ยอม สู้สู้สู้ คลิกคลิกโอเคแขนขาดเลย แก
I fucking hate you! You shit fuck!
โอ้ โห
I'll make you pay for this!
คำพูดมากมายความหมายหยาบคาย <laughs> มันก็จะเป็นประมาณว่าฉันเกลียด แกชิบหายไอ้เลวไอ้โรคจิต ฉันจะเอาแกให้สะสม
Ah! Ah!
ก็จะเป็น ฉันจะ
Oh, what?
อะไร
I can't do anything, can I?
ฉันจะทำอะไรไม่ได้ แล้วใช่ไหม จะ ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
I'm just
ฉันก็แค่
a bunch of colored lines to you, aren't I?
เส้นสีบนจอของนายตัวละคร
A sad little cartoon you can torture to feel better about your own shit life.
การ์ตูนเศร้าๆของนายที่นายเอามาทรมานเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีกับชีวิตห่วยๆของนาย
I can talk as much shit as I want, but
ฉันจะด่านายเท่าไหร่มันก็ได้ แต่ ฉันแค่ต้องการ
you're the one with power here.
แต่นายต่างหากที่มี อำนาจอยู่ตรงนั้น
I'm just
ฉันก็แค่
a joke to you.
เป็นตัวตลกสำหรับนาย
Nothing more.
ไม่มีอีกแล้ว ใช่ไหม Nothing more คลิกเรื่อยๆ เริ่มแล้วฮาวิ อะไรอะซื้อของได้แล้ว ซื้อแล้วกัน ไอเทมต่อไป ไอเทมอย่างสุดท้ายคืออะไรเอ่ย ปืน ไอ้ปืนยิงด้วย
No, you wouldn't.
ไม่ นี่นาย ได้ โปรด บอกฉันทีว่า
Tell me you're not going to.
นายจะไม่ทำอย่างนั้นใช่ไหม
You won, okay?
โอเค นายชนะโอเคไหม
Just don't shoot me.
ได้โปรดอย่ายิงฉันเลย
Fine, fine!
ก็ได้ ก็ได้ เอาให้ หมดเอาให้หมดเลย
Here, take it, take it all!
ไอ้ยา99
Please,
ได้โปรด
just go away and leave me alone.
ปล่อยฉันให้อยู่คนเดียว โอ เค
Haven't you had enough? Haven't you put me through enough?
ขอโทษนะวี นายยังไม่พออีกเหรอ นายยังทรมานฉันไม่มากพอแล้วไง
Please,
ได้โปรด
just...
จัดเหรอ แค่ แล้วก็ ไม่ฮาวิ เสียงปืนดังขึ้น และด้วยเหตุนี้ฮาวิจึงสิ้นชีพไปหรือตอนนั่นเอง คุณยืนตรงนั้นกระเป๋าเต็มไปด้วยผลลัพธ์ จากแรงงานของคุณ ก็น่าจะเป็นเงินนะเนาะ และในเวลานั้นเอง ก็ได้รับการผ่าตัดของคุณ และคุณก็เก็บเงินทั้งชีวิตไปใช่ไหมล่ะ โง่ แต่ปรากฏว่าที่จริงแล้วคุณไม่เคยจำเป็นต้องผ่าตัดเลย แม้ว่าจะดีถ้าทำได้ก็เถอะ แต่ก็ไม่ได้ช่วยชีวิตอะไรทั้งนั้น เป็นอย่างที่ฮาวิพูดจริงๆด้วย แต่ก็ความจริงคุณก็แค่ไล่ตามเสน่ห์อะไรสักอย่าง คุณปีนขึ้นไป มินิแวนที่มีเต็มไปด้วย ทรัพย์สินสมบัติอันไม่ชอบธรรม ก็เงินที่ไปฆ่าฮาวี แล้วก็ แล้วเตรียมตัวขับรถออกไปสู่พระอาทิตย์ตกดิน เย่ แล้วก็อะไรอ่ะ กลัวรีบให้ไปให้ไกลก่อนที่ตำรวจจะมาสังเกตเห็นดีกว่า อ้าว bad ending ไอ้ยะ โอ้จบแล้วบลัดมันงี้ ไอ้ยา โอเคก็ เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับเกม Bloodmoney นี่ก็จะเป็น ได้ฉากจบ Bad Ending เห็นว่ามีอีก2ฉากจบแต่ขี้เกียจทำแล้วก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ นั่นแหละคลิปอาจจะเถื่อนที่สุดเท่าที่ทำมาก่อนเพราะฉะนั้นเจอใหม่คลิปหน้า